ร้อย ถือว่าใช้งานคุ้มคักดีรถไถนี่พี่น้อง พ่อ พ่อ เอาพอดีมาต่อกันบาดนี้พี่น้องทั้งประตูน้อยสิออกไป พอดี ผู้เพิ่นเอาไม้มาส่งก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพูน บ่าวยาวนั่งกดโปดกดโปดมาเลย โอ้เบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเด้อ เอาพี่น้องกราบทักทายสำบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเบิดสุขสุขคนเนาะ พบเจอกันในคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเอาไม้มาแล้วไม้เฮือนน้องน้ำ โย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  กักเลยมาทางไหนน่ะ เสียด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 
ค่อยๆค่อยๆรถค่อยได้
เสียดจิวคนคู่ใหญ่ได้น่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยาวเลย
ใช่ไหมเส้นนี้คือบุคักแท้นี่ เนาะเบิ่งแน่น่ะ เปลี่ยนอะไรนี่พวกคนนั้นนี่บ่ผ่านบ่ผ่านนี่ เนาะ
ตีกลับเลย
โอ้
ค่อยเด้อค่อยเด้อเอายาวขึ้นไปมันหนักยังบ่ยาวเนาะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
บ่เบิดหรอก เอาเบื้องหลังแล้วประตูเอาเบื้องหลังเอา พอแล้ว ไว้มุมพี่ได้เด้อ โอ้แตกเลยไม่เส้นนะแล้วนั่นก็ยังเอามาเลยพี่น้องโอ้ยมันโบแปลกหรอก เนาะ
หรือว่ามีสองคัน
แบบซี่นี่โบพันเนี่ยนี่เบื้องรถนี่ นี่เส้นนี่
แต่ว่าแบบที่ตีกลับเลย
กลับคืนแล้วแบบสี่กลับคืนรถโบพัน
ตีกลับเลย
พอพอ โอ้คักกะลีนี่เนาะรถแล้ว
ยางจนอ่อน
เนาะ บ่สายบืนดีได้บ่บุญ
โอ้น้ำมามันสีภรรยาแล้วเนาะ
แม่น
มากับนางเอก
มากับนางเอกประจำ ช่องแล้ว เรียบร้อยเนาะ เอาสบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อสบายดี
เมื่อยบ่
โอ้ยเบย
เมื่อยหลายเนาะ
วัฒนมือบ้านก็ไปอีก
คนมือเลย
ผู้บังคับบัญชา
เก่าแล้ว เก่า
มึงแน่นคันเดียวเราก็ได้
มาเด้
มีสองคันมีสองคัน
ยังอีกคันหนึ่งบ่
แม่นแหละ
อืม
แม่นแหละ
คันนึงที่เป็นอันผู้เก่าคันน่ะ
แม่นแหละ
นี่ผู้ไม้เนาะ
แม่ก็
ไล่ตามหลังมาบ่
พี่เอามาพี่เอามากาดเอาไม้กลม
มากาดต้นนิดเดียวเด้
พอปวก
เจ้าเอายากนะ
บ่ว่าสิให้เพิดปวกขึ้นบ่ได้สิบ่เฮ็ดเลยบ่
เอา เพิ่นว่าเอาแนวห้องไว้เด้อไม้มันขึ้นไวเด้
เออ
เดี๋ยวเสาเนาะ
อันนี้ไม้ปลงค่ำบ่นี่
ไม่ยอม บ่แม่นไม่เห็น
เสาเปลี่ยนเสาตัวเปลี่ยน
นั่นได้ไม่กันเลย
ยังอีกเสาหนึงบ่
ยังอีกเสา
ไม่กันเรื่องอันนี้นะ
ยังอีกชุดหนึง
เสานี่เป็นไม้ยังนี่
แต่ก็บ่ฮู้นี่
ว่าเด้อเนาะ
บ่แม่น
จังหวะตัว
บ่แม่นเนาะบ่กอกนักแท้เด้
เจ้าชื่อไม้หยัง
อ่า
ไม่จันไม่จันบ่
ไม่จัน
ได้ใจเจ้าสา
บ่ใครอยู่ดอกจะเว้าเอง
ถ้าแล้วบ่เว้ากับหมู่ก็สิเว้าติ
แต่หมู่เว้าได้เจ็บได้คำเว้าตัวเองนี่แค่นี้
ที่แท้มันก็คำเดียวกันอยู่เนาะ คำเดียวกันอยู่หมู่เว้าเครียดนะ เว้าหยอกกันแหละพี่น้อง
ม่วนเนาะสิเจ้าเนาะ
นะ
แซ่บๆม่วนเนาะ
ม่วนบ่
ม่วน
เออมันก็บ่ม่วนปานใดแหละบ่ม่วนคือหมอลำเลย
เมื่อยแล้วว่าหยอกกันแซ่บ
อันนี้อยู่ข้างนอกได้เขาอยู่ข้างในยังสิม่วนกว่านี้แน่
ๆหลายคนก็ดีเนาะ
เห็นหลายคนก็ดีแหละ
แม่น
ในห้องในอย่างนี้โอ้ยก็เจ้าชมแซวกันม่วนแต่ของพวก
ไปแล้ว
มันยืดยาว
โอ้ยเนาะ ต่อได้เนาะ
เอานั่นก่อน แบกไม้กลมมาห้องก่อน
เออ
เนาะ ก่อน
ไป
สบายดีไม้กลมไม่ยังมาห้องก่อนเอาลงไปนี่มัน
เบิ่งก่อนพวกบงพวกแป้นนี่พี่น้องเช็คเบิ่งก่อน ไม่ส่งไม่เส้นนี่
เบิ่งน้ำกันเด้อเบิ่งน้ำกันหลายคน
เพราะว่าแต่ที่แน่ๆนะ
หลังบ่ได้
ที่แน่ๆนะเส้นหนึ่งบ่ผ่านแล้วบ่จันเด้ บ่ผ่านเส้นนี่
บ่ได้เด้อ
นะบ่ตัวใดบ่ได้เฮาก็เอาออก
รอแท้บ่ดุ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันนี่แหละ
คัดเอา
แม่น
มาใหม่อีก
เอามาใหม่อีกหน่อยเนาะ
มีเส้นเดียวนึงดอกเห็นอยู่ที่นี่
โดยพุ่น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  แม่นแม่นเส้นนะแม่นบ่ผ่านตอนนั้น มันแตกนะแม่นแม่นนี่แหละเส้นนี่แหละ
ความเยาว์วัย
นี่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 
ทักมาหาลุงเฮิม
ต้นได้ไหมตัวนี้นะ
พี่ ว้ามาเบิ่งแน่ตัวนี้นักเลยไอ้เอ้ย
มาช่วยกันเด้อ ไม่
ไม้กันเลิงทนไหน
ฮะ
จะบ่ขี้แตกก็บ่ได้แตกบ่ได้หักได้ไหมนี่ได้
บ่ไม่
เจ้าเจ๊บังรอดกับบ่เสือของข่อย
ไม่หยังก็
ไม้กันเลิง
ไม่กระเลิง
บ่นี่บ่คัก
เราว่าทนเราอ่ะ
แบบไม้ยางกับไม้ตัวนี้บ่แพ้ไม้ตัวนี้ครับ
แบบซี่นะว่ามันฮักบ่ฮักได้ดอกอ่ะ
อันแตกๆนี่บ่
แม่น ก็บ่คักปานใดแหละ
ภาพมันออกมาเลยติ
โอ้ย
มันให้ภาพมันบรรยายแหละเนาะ
อ๋อภาพบรรยายแหละอย่าเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอา
อันนี้เปลี่ยนเสาให้บ่นี่
น่าจะแม่นเปลี่ยนเสา
ซอยกันเด้อหลายคนหลายคน
มาเด้อมาเด้อ
หลายคนดีเนาะ
ไปพุ่นมันหยัดเด็ด ส่องมาทางนั้น
เอาเบิ่งแป้นน้ำเนาะ
เบิ่งเด้อน้ำแป้นปีนกับเบิ่งน้ำกัน
แป้นใดมันแตกใดเฮาก็เปลี่ยน
มันบ่ดีบ่งามอ่ะ
แต่
เพื่อนจะให้เรามาเปลี่ยนให้
ใครอยู่ดอกเรา
ของเพิ่นก็ง่ายๆอยู่ดอก เพิ่นก็คนแต่มันบ่งามก็เบิ่งเอาเราเจ้าระวังเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไปนั่งเด้อ
บ่เสียง ยามแม่บ่เสียงยามแม่
ก่อนเป็นยังมันเจิญเนี่ยนะ
เอาไม่เช็ดก่อนเอาจ้าไม่เช็ดก่อน
เอาเส้นมันสิตกดอก โอ้ครับ
เด้อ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 นั่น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 เกือบแล้วเคยเว่าอยู่ เห็นบ่ เอ้า
หนักเลยไม่หนัก
ไม่กันเดือนแต่ว่าทาง
เอาไว้แยกเป็น
ชาวบ้านที่
นักง่าย
อันนี้เนาะ
มาที่ละสองบ่
ท่านอยู่ข่อยว่า
ไม่ยังนี่เนาะไม่จะเหลืองบ่นี่
กันเดือน
ไม่เทียน เทียน
ไม่ย่อไม่ตามห้วยตาม
ไม่ย่อตัวไป
ถ้าเธอเสียนเริ่มนัก นักดี
ไม่สามารถอยู่ แม่นบอก
โมเมนโมเมน
โอ้เสียงจากอันโทรศัพท์เพิ่นเนาะอันนั้นโอ้ย
เอากิ่งขึ้นลงแล้วเป็นยังนี่
อาจารย์
ฮะเดี๋ยวมันเจือลง
เสามันบ่ เอาเสาลงก่อนบ่
จับไปเอาตัวนี้
บ่โจมมาเป็นยังไง
มาหลายคนมาไหม
โจมาเป็นยัง
โจมา
โจมมาโจม โจมโจมเขากันโจมโจมโจม แข็งได้แข็งไม่แข็งเงินเด้ แข็งอย่างอื่นเสียเงินเด้
วางวางวางกันวางก่อนวางกันวางก่อน
ฮึบ งาม
บ่แม่นเนาะมันมาเกาะเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
จังหวะ
ไม่
ไป
ไม่
รอดอันว่า เราเข้าไปนี่อันขาวได้ไหม
ถ้ามาไม่เลยเนาะ
ไปตัวนี้มีไหม
ก่อนนี่
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เสร็จเลยเนาะ
แม่นบ่มานะบ่น่ะ
โทรหาก็บ่รับซ้ำ
บ่
ยังมาแต่ขับรถนั่นแหละเพิ่นก็
นี่จะเป็นไม้ คูว่าไม้
ไว้เส้นทาง
ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
มัน
ไม่ที่แปด
เอาเนาะ มันตลับเม็ดมีอยู่บ่
ไม่หาคูณ10
บ่แม่นเจ้ามา
ไม่แปดเนาะไม่หาคูณ10 ไม่หาคูณ10นี่
พี่หางก็คิดไปดิ
ต่อเลย
ยับทางนั้นกับปูมาแล้วพุ่นมาแล้วมาแล้ว
โบกรถก่อนเด้อ อยู่ได้ยันว่ารถใหญ่มายันว่าอันนั้น คนใดคนหนึ่งโบกรถบ่ได้เพราะมันค่อยยันรถสิบล้อมา
อะไรหั่นน่ะโอ้ยอยู่ทางอันตรายนะมันไหล
แม่นแม่นแม่น
ยันรถสิบล้อมาเด้
แม่นนะ
ยันพวกรถเบียดรถหยังนะมา10 ล้อมาเนี่ยนักได้น่ะ
เพาะอะไร
ข้างหลังลวดๆแหละ
ปล่อยไปไหน
มันขึ้นยากเลยพี่มันหนัก
เพราะมันทางชันเด้
แม่น
บ่มันอันนั้นมันอ่อน
หนึ่งมาดินมันอ่อนเนาะ
มันควัด
แม่นดินมันนอนเพราะว่าเพิ่น ขุด
ได้เขาจบวัด
แม่น
ปล่อยกันหลายคน
มันควัด
โอ้แข็งไงเนี่ยมันก็บ่แข็งเจ็บบ่ได้
มาตูนชุ่มไปเบิ่ง โอ้ คอนกุ้มอยู่
หลายคน ตอนได้10 ปีว่ะเป็นตอนให้ กับ7-8 ปีได้แล้ว สองเตา
เอา
กระโดดให้ ตัวกี้มันลง
เบิ่งเด้อ มาแล้วอีกคันที่สอง คือบ่ขึ้นมานี่ไอ้ ขึ้นมานี่เป็นหยัง เข้าห้อมนั่นเลยบาทนี่ <laughs> คาแล้วนั่นคาแล้ว คือเห็ดเสียดจิ๋วจ้ะลูก <laughs> โอ้ยอย่ากลัวได้ก่อยก็ได้ <laughs> ก็ห้อมอะไรก็บ่เข้าบ่
โดย
โอ้ยย่านได้เฮาก็ได้ขูดจืดนี่บ่แห้งแล้ว
เอาปลายไม้เขาฟังนั่นเลยปลายไม้น่ะ
ทักแน่รถไถเต็กๆนี่ก็ป๊อดูพี่น้องเอ้ย
เบียดเฉียดชิวลีรอพี่น้อง
<laughs>
เนาะ กัดใจมับมับอยู่เมื่อกี้
ตัวนี้มันหลายมันหลายเด้
มันหลายตัวนี้นะ
แม่นแม่น
ยังอีกยังเสาหนึ่งเด้อเดี๋ยวเพิ่นมาเอามา
เช่ามันบ่
แม่นยังเสาหนึ่งเพราะว่ามันเบิดมันเต็มก้อนเราอ่ะ
อ๋อ มันเต็มก่อนเดี๋ยวเพิ่นเอามาให้มันดังบ่
เพิ่นมาหนัก เพิ่นจะมาส่งอันบ้านอีกบ้านหนึงแหละเพิ่นสิแก้มาเลย
เออ มาตุ่มมาโฮมกัน พอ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 
เลือด
ยาตีตาล้านหลดก็ได้
รถก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ตัวนี้เป็นไม้ซีแปดนี่เนาะ
ขออนุญาตมันถอยลงไปแล้วหารถใหญ่อยู่กี่นี่
ไม้ซีแปดนี่
เนาะ
ยังไม่สิถอยเว้ยไม่สิถอย
โอ้ยสบายดี
<laughs> สบายดีไอ้สบายดีเด้อ
ญาติ
ญาติแล้วเนาะมันนักเด้ออย่ามันไดลงไปนะ <laughs> ขึ้นนูนครับ
เบิ่งน้ำกันเด้อตัวไหนมันบ่งามบ่หยัง
ก็เสียว่าเนี่ย
เบิ่งให้ปีนคักพลิกเบิ่งทุกเทื่อ
มามามา
80 โต
อยู่ในนี่นะ80 ตัวป่ะ
เอาลงทางข้างแล้วเด้อ
อ๋อ ตัวนั้นเขาว่าเลี้ยงกันไปยังเหรอ เนาะเอาไม้มาห้องลงค่ะ
เจ้าเวลาเฮ็ด
นี่เอาไว้มุมนี้
เอามุมนี่
เอาไว้มุมนี้เอาหัวรถไปพุ่น
หมดนะ ข้างนั่นก็ได้บ่จันเนี่ย
มันหลายแล้วนี่แหละนี่มองน้อยเพิ่นนี่
ข้างอันนั้นเนาะ แม่นแม่นแม่นเดินหน้าเดินหน้าอีกหน่อยนึงไง มีแต่ว่าหาเอาไม้มาห้องก่อน เนาะนี่เนาะ นี่เอาไม้ตัวนี้มาห้อง ปึ๊บโอ้ย โอ้หนักแค่นี่ โอ้ยเบิ่งโจ้โจ้ก่อนพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้เราเอา เคลื่อนย้ายรถมาก่อนเดี๋ยวจมไม้ตัวนี้ไปห้อง น้ำมันตุนไปผู้เดียวกันนักก็ได้นี่ ค่าแล้วบาทนี่ เย็บ ร้อย ถือว่าใช้งานคุ้มคักเลยรถไถนี่พี่น้อง พ่อ พ่อโอ้ยชนแล้วนั่น บ่คำบ่ต่ำแล้วก็บ่หยุดเด้ นี่ เอาคอนไม้นี่เป็นเบรกได้เราเห็นน่ะ โอ้คักคักคัก สายบืนสายลุยอีหลีเนาะ
มันออก
ลบแล้วล่ะลบไม่สิทับเจ้าอย่ามอง
80
80 โตแล้วอ่ะ เห็นแล้วว่ะ
อยู่ในรถเขาไม่เป็น33
อืม
55แล้ว10
ตามบินที่เพิ่นส่งให้แล้วเนาะ
ครบสุดเลยเนาะ
แต่ว่าเพิ่มเงินอีกล้านหนึ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้องแนวเฮา เพิ่นว่าไม่ หน้า5 คูณ 10แล้วมัน เพิ่นเอาเป็น6 เมตรเลยแพงขึ้นหน่อยนึงเพิ่มอีกล้านหนึ่งเด้อเป็น26,400,000
ทั้งเบิดทั้งมวล
แม่น
26,400,000
ยังคือไปตกพุ่นบานนี่เบิ่งเด้อ ให้เด็กน้อยออกแน่
ไม่ฮักมันขี้ค้านเยืดเอามาคือเป็นใหม่ได้
แม่น
ดำโตมันฮักลายใครอยู่
แม่น
ฮักลายโตห้อยขี้ค้านแล้วมาไกลๆ
มีแต่ <laughs> อยู่ใช่ไหน
อยู่โพไซเด้
โพชัย
แม่น โอ้เห็นใหม่เรื่อยๆเนาะคนนี่เนาะ
ฮะ
<laughs> จะเป็นผู้ใหม่มาเรื่อยๆเออ
มาเด็ดมาใหม่เด้อ นี่แหละนี่แหละทีมงานเฮา
อันนั้นจังหวะ
แม่น ใช้มีแต่ว่า หาเอาไม้มาห้องทั้งนี้แหละคอยโจมลงทั้งนี้แหละ ยังไม่ได้ถ่ากัน
ฝนก็สิตกบาดนี้เนาะ
แม่น ขึ้นมาเลย
19
งามอยู่คำประมาณนั้นนะ อ่านผลโปยๆลงมาเลย
อันนี้เป็นไม้ 18เด้แม่นบ่ประตู
แม่นไม่48แล้ว
จักเม็ดนี่ประตูจะฮู้อยู่บ่
5 เมตร
5 เมตรบ่
5 เมตรเหรอ
โตตัวลุงไม่ได้6 เมตรนะ
อ๋อ
โอ้ย เด้อเด้อเด้อ
หลบเด้อ
ฟังน้ำมานี่ก่อน ฟังน้ำเว้ย ฟังน้ำหาไม้มาห้องก่อน มาห้องคนนี้ก่อน
นี่ นี่เอาตัวนี้ก็ได้อันไอ้กะนี่ตัวนี้ แม่นมาห้องไว้แถวนี้ก่อน เอานี่ตัวเจ้าห้อนไว้นี่นะ
เออไม้โตสำคัญ
นี่นะไอ้ นี่ ง่ายกว่าประจักษ์เขาอ่ะ เอา
ที่นี่ก็ถือว่า
มันยาวน่ะยังไม่ทันได้ตัดจับ
ปิดตำนานที่คักแน่พี่น้องปิดแล้วก็ปิดคอไม้เพื่อนใหม่นี่หลังใหม่นี่มา ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
เอาแล้วหาไม่ห้องอยู่นี่แล้วก็บอกไปเอาพุ่นบ่
ตำนาน มีแล้ว มาฮอดตอน ที่เรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่า ไม่
นี่
ไม่ เอา
เราไปเอาจะไปเอาอยู่ใส่ค่อยว่าให้เอาอยู่นี่บ่ มา พอดี
มีไว้ไปแล้วจำรถไฟไป ฮะ
เราไปดัด
เห็น
เอามา ปึ๊บซอยคอยได้ส่วนหนึ่งโอเค นี่ ห้องไว้โหลดนี่ ใครก็เขาปะไว้
คันเฮา ยอมใช่ไหมมันนึงนะ
แม่น ใครก็เขาปะไว้
ปลาเนี่ยมันก็บ่งามเลย
ติดดินนะแม่นนะ
ยังคันมันบ่งามคันมันบ่เป็นหยังก็คือบ่คักแล้วนะ
แม่นแนวมัน
อ่ะหน่อยเนาะ
สามโตเลย ตัวนั้นกระตุ้นมาพีก็เอากระดุนไม้ในห้องซึ่งกลุ่ม
โหเราบ่ใช่ได้ไหมตัวนี้
บ่เอาไม้ตัวนั้นกาดได้ไปนี่มัน งิงไปทางนั้นเนี่ย
นั่นแหละเฮาก็จังว่า
ตัวนี้เอาไม้ตัวนั้นกวาดกาดไปทางก็เอาไม้ตัวนี้แปะใช่
เพิ่นเอาออกเลย
เบิดอยู่ดอก ใส่กลางตัวนึง
เอาหน่อยเนาะตอนนี้ก็คือเอาไม้ทางนี้ลงเนาะ
เอ๊ะประเทศได้เลย เอ๊ะ ได้เลย
เบิ่งได้
เด้อ
อย่าหมอกเด้อ ญาติไหนมันบลุ่มลงเลยนี่
มาบ้านไหนได้นี่
บ้านพงไส้
ฮอดบ่เซโปน
กายลงอีก
เลยเซโปนไปอีก
เลยเซโปนไปอีกบ่
ลมลงพุ่นเด้
ออกมาจากโมงฮอด
ว่าอะไรเขาเลิกโรงเรียนเลย
คอยเด้อ
ยูลงเลย
ยูลงเลย
ยูลงดึมลงแล้วเจอลง
เอาออกแม่เจ้าน่ะออก นั่นออกแม่ออกแม่ เจ้าจะเข้าไปได้
เจอลง
เจิดลงแล้วก็จังค่อยนั้น
เอาลงเลยรถ
ยูลงก่อนยูลงก่อน
บ่ลงได้บ่เนี่ยบ่ถูกสูตรเพิ่นน่ะ
บ่ลงเอาลงมาเดียว
เต็งตีรถแล้วหัดลงออกได้ ต้องมีเทคนิคเลย
เอาดนแหละ
บ่
จะมีตำรวจ น้องสาวน้องสาวมากัด
บ่ได้ก็ทอดเนาะ
ไปลงน้ำ
ไม่เสร็จไม่แป้ง
เฮ้ย นี่
โจมมาโจมมาเนี่ยเอ้ย
โอ้โห
เอาจีบก่อนมันลายมันบ่เจอดอกบัดนี้เจอแล้ว
ได้อยู่เนาะ
บ่ยาดอกบัดนี้จีบรถจีบชนพุ่น
แป้น แป้นนี่อัน
บ่จีบไม่สิแปดก่อน
อ๋อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เลี้ยงไม่ลง
เดี๋ยวเด้อครับจันเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ จัดไม้ก่อน
พอจุไหน
จับมือทุ่ง
สิไหลทับข่อยได้บัด
80 ตัว
นี่
จัดรถไปจัน จัดไม้ตัวน้อยก่อนนะ
แล้วบ่นับที่นี่เนาะ
บ่จัดรถใหม่มาชะถ่ายอยู่หั่นนะ จัดให้มันละเอียดแล้วก็แล้วหั่นน่ะ
จัดให้มันละเอียด
เออ
นี่แต่จับกล้องบาดนี้
มีแต่คนจับเกาะ
เนาะทางใดบาดนี่อันหำมาอันนี้อยู่ นี่มาจัดนี่ไว้นี่ จับคนละส่วนนี่ เลี้ยงไว้รถ นั่นแหละดึงมารถดึงมาใกล้เสียน้ำตีนเจ้าน่ะ จัดไว้รถ นั่นแหละ
ทางผู้เป็นพ่อเป็นหยังเพิ่นคะแนนให้มันเบิดก่อน
บ่อันอย่าพาเอานั้นอย่าพาเอามาใกล้ให้บักหลาเพิ่นจัดทั้งลุมก่อน
แม่น
นี่ นี่
คันเพิ่มไปก่อนแล้วคันเพิ่ม
คนละส่วนครับ โอ้ดีใจน้ำหลายๆเนาะพี่น้อง ไม่มาฮอดแล้ว ไม่เฮือนน้องน้ำเพิ่นเนาะ
จับไปหั่นแหละ
เดี๋ยวพ่อจันอึ๊บ ไป โอเคพี่น้องเอ้ยก็ เอาไม้ลงก่อนบาทนี้เนาะ ก็ถือว่ามาฮอด เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะเรื่อง ไม้เรื่องตอกเรือนชานลานแป้นของ น้องน้ำเฮาเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้อง ไป ทางมาต้นก็เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เดี๋ยวมันสิยืดสิยาว ก็สิได้ขอล่ำลาและจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ สำบายดี